คำตรงข้ามกับคำว่าอาริกาโตที่แปลว่าขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าอะไรไปดูกันเลยครับ จริงๆคำนี้เนี่ยยากแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้อย่างถูกต้อง มีหลายคนพยายามที่จะนึกว่าอาริกาโตคือคำขอบคุณเวลาที่เรารู้สึกอาริกาไตอาริกาไตก็คือเวลาที่เรารู้สึกขอบคุณ อยากจะขอบคุณกับคนกับอะไรต่างๆที่เราได้รับมา แล้วก็คนก็จะบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะตรงข้ามกับคำว่าซูมิมาเซงโกเมนาไซที่เป็นคำว่าขอโทษ แต่เปล่าเลยไม่ใช่นะครับ ขอบคุณก็ส่วนขอบคุณขอโทษเวลาที่ทำอะไรผิดก็ส่วนขอโทษ ตรงนี้ในส่วนของศาสตร์ทางภาษาญี่ปุ่นแล้วอาริกาโตเนี่ยเป็นคำขอบคุณที่เราแสดงถึงการที่เรานั้นรู้สึกดี รู้สึกว่าได้รับอะไรดีๆ แล้วก็อยากที่จะตอบแทนอย่างน้อยก็เป็นคำพูดออกไป แสดงถึงว่าเราได้ให้มูลค่าได้ให้คุณค่ากับสิ่งที่เรานั้นได้รับมาคำตรงกันข้ามกับตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ตามศาสตร์ของภาษาญี่ปุ่นว่าด้วยความหมายของคำแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกขอบคุณ รู้สึกที่จะอยากตอบแทน ตรงกันข้ามก็คือสิ่งที่ทำแล้วไม่ได้รู้สึกขอบคุณ ไม่ได้รู้สึกอยากตอบแทน ซึ่งก็หมายถึงว่าสิ่งต่างๆ เหล่านั้นที่ได้รับมานั้นเป็นธรรมดาที่ควรจะได้รับ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปขอบคุณ ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจ ไม่เห็นจำเป็นที่เราจะต้องไปซาบซึ้งไปอะไรเลย มันก็เป็นสิ่งธรรมดาที่จะได้ดังนั้น จริง ๆ แล้วตามนิยามความหมายคำตรงข้ามกับคำว่าอาริกาโตก็คือคำว่าอัตตาริไมอัตตาริไมที่แปลว่าปกติธรรมดา ไม่น่าเชื่อนะครับอาริกาโตความรู้สึกขอบคุณ แต่อัตตาริไมก็คือโอ้ยปกติก็จะได้รับสิ่งนั้นอยู่แล้วทำแบบนั้นก็เป็นเรื่องปกติแล้วไม่เห็นต้องขอบคุณขอบอะไรเลย ตรงนี้เป็นความรู้ที่ดีนะครับรู้เยอะเก่งรอบด้านครับ